ยุงนักคอ <laughs> นี่ฮะ อยู่ข้างบนนะฮะ เห็นวิว ทุ่งนาและหนองน้ำนะครับ สองร้อยสิบเอ็ดตารางวานะห้าแสนห้าหมื่นบาทนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับผมเชียงรายขายที่ดินฮะ วันนี้เราอยู่บ้านแม่ลากนะฮะตำบลท่ากระเปลือกอำเภอแม่จันทร์จังหวัดเชียงรายนะครับ เมื่อไปดู อ่า อะไรนะ ที่ดินสองไร่สิบเอ็ดตารางวานะ ขายอยู่ที่ห้าแสนห้าหมื่นบาทนะครับผม ติดถนนคอนกรีตตรงนี้นะฮะ นี่ครับ ติดตรงนี้ฮะ
ไปป่าเรื่องเอง ไปไปไหนเอ็มอ่ะ คือว่า ว่าเป็นนี่
ไอ้นักกว้างตัวไหนก็เดี๋ยวถ่ายดู มุดไหนก็ไอ้ขอป้าขอมุดกันมั้ง
นี่กับหนะหารัก
นี่นี่ดู
เนี่ยประมาณเนี้ย
มีมุดมี
มันมีอยู่เนี่ยนะ
ติดถนนคอนกรีตนะ
ถนนคอนกรีต
ด้านหน้านี่จะเป็นที่ราบเนาะเป็นสวนยางบางส่วน
เนี่ยเนี่ยอ่ะมันเนี่ยมันเนี่ยมันอยู่ในดินนี่นะ
อ๋อ
เนี่ย
อ่าโอเคแล้วก็ยาวถึงไหนก็
คุณกะที่เก้า ก็พวกที่ปลักเลยไป จักเหงาหมดอ่ะ
อ่ะ หน้ากว้างกว่านี้เนาะหน้ากว้างมันจะได้นี่ ประมาณสามสิบเมตรได้ปะ
บ้านห้อยเจริญกับแปลงเหมือนเนาะ สามล้าน
ตรงหัวนี่อ่ะ
เนี่ยรักโฉนดเนี่ยเนี่ยเนี่ยรักเนี่ย
สักหนึ่ง
เนี่ย เนี่ยรักโฉนด
อ๋อนี่ไงอ๋อนี่ฮะหลักสนที่ไม้ตรงนี้นะครับ
ไม่ปักเนี่ย
หลักสนเก่าเนาะ
ครับโฉนด ล้างหานี่นี่
อันนี้ที่ไม่ต้องถมนะฮะเนี่ย ไม่ไกลจากตัวเมืองแม่จันนะครับ ขายที่ห้าแสนห้าหมื่นบาทนะครับสองไร่สิบเอ็ดตารางวานะขายหมอก็ไปเลยนะครับ เรามาดูข้างในกันนะฮะ ข้างในก็เป็นสวนยางบางส่วนนะครับผม เป็นที่ถมแล้วนะฮะคือแปลงนี้เมื่อก่อนเขาเป็นดอยใหญ่นะฮะคือ เจ้าของเลย เอาดินออกนะฮะ ก็เหลือพื้นที่ด้านล่างนะฮะ ติดถนนไฟฟ้ามีชุมชนมีนะครับ ไม่ไกลจาก ตัวเมืองแม่จันไม่ไกลจากถนนหนึ่งศูนย์เก้าแปดนะฮะ ไปปลาปลาผมปลาพอแนว
ร้อยมา
ไปปลาไปเลย
กระดุกโอ้โห
อ่ะ เดี๋ยวไปโดนปลาไปอ่ะ อันนี้อันนี้ไอ้เกียร์ดินมาเมื่อแล้วเหรอ
เหมือนละ
กี่ปีล่ะจำได้ก่อน
โอ้โหหลายละ
ตั้งแต่แปลงก่อนเป็นดอยใหญ่นี่เหรอ
มันเป็นร้อยรูปร้อยอะกะ
อ๋อแล้วเกียร์ลงเนาะ
เดี๋ยวตัดตัดตัดออกกะจะ
ตัดตักดินแปลงบ้าน
จะปรับสภาพที่มันกะ
อืม
น่า ได้ตัดงามได้อย่างไรอุ้ยงามบ่
ง่ายขึ้นไปเที่ยวรู้หรอ
อ่ะไปดูส่วนของด้านบนกัน อันนี้เป็นแนวตรงขอบขอบที่ดิน ด้านหลังก็จะเป็นที่ดอยนะฮะ เป็นสวนยาง
สวนยาง
ยางพาราครับ
ยาง
ขุดมาสิบปีแล้วก็ได้ดินเนี่ย
โอ้กว่าแล้วครับ
ขายตามสภาพนะครับผมห้าแสนห้าหมื่นบาทนะ สองไร่สิบเอ็ดตารางวานะฮะ เอกสารสีโฉนดนะครับ อ่ะเราไปดูด้านบนกันนะครับเป็นยังไง เออขึ้นรอบละ เออ
เอาขึ้นไหมฮะ
จะตีตังหมอขึ้นไปเดี๋ยววะไปขายก่อน
เอาเอาไม้มาเถอะเอาเอา
เอาเลยเลยเอาเลย
เอาผมไม่สบายมากปีกอะ
เอา ไป ถ้าหมดจกดินก็ไม่ได้ขายเนาะ ทางนี้
จกดินว่าจะไอ้ปรับสภาพอีกอะ ปรับให้มันเป็นเพียงกันเลยอีกอะ
นี่สวนด้านหลัง ด้านหลังก็เป็นสวนยางนะครับ อ๋อสวนยางน้อยเดียวนี่เนาะ แนวตึกกบงนะ
เขตปุ่นนะพี่ ต้องบอกต้องบนสุดเลยนะ
คนอ่ะ
บนสุดเลย
อ๋อ เข้าไปไกลอยู่นะ
ไปกันนี่ครับถึงสามสิบเมตรเลยเนาะ
ลึกกูเนาะไม่ได้เพี้ยวมั้งด่ะ
ไปเที่ยวได้พักเนาะ ไปมุมพุทธจะได้หันตึกเจน
นำเลยครับ อยู่นี่เห็นบ้านคนเลยเนาะ
โอ้หันน้องมันจะมะ
ยุงนักเขา <laughs> นี่ฮะ อยู่ข้างบนฮะเห็นวิว ทุ่งนาและหนองน้ำนะครับ สองไร่สิบเอ็ดตารางวานะห้าแสนห้าหมื่นบาทนะครับ ราคานี้พร้อมโอนให้แล้วนะฮะ โฉนดหนึ่งใบนะครับ ด้านหลังนี้เป็น สวนยางพารากับต้นไผ่นะฮะ
ไม่ใช่ครับ
เป็นเนินสูงฮะตัดต้นยางขวางเนาะ
นั่นไง
ฝังเลยปี
แล้วขึ้นยังไงเดี๋ยวข้างหลัง
โอ้เป็นทางขึ้นกะ
ถึงไหนก็
คนอ่ะเขา เนี่ยประมาณโลที่ทำเนี่ย
อ๋อ
ประมาณเนี้ย
ถูกก็ไผ่นี่แหละ
ครับ
ตะบนเป็นของไผ่
ข้างบนเป็นของในทุนนั่นเนาะซื้อแล้วก็
ไป
แต่ว่ามันเก่งใช้หนึ่งมั้ง
ก็ประมาณนี้นะฮะครึ่งหนึ่งเนาะโดนจกดินไปเนาะ เห็นครึ่งหนึ่งก็เป็นเนิน
ประมาณครึ่งกิโล
ไปลงไปเลยมันยุ่งนักเลย ลงไหนตรงนี้อะ
ผมกี่เขาไป
ทำเป็นบอดินก็ได้เนาะ
ไปดูนี่แหละ
อืม แต่อยู่ข้างบนนี่เห็นวิวเนาะชัดเจนนะ แปลงบ้านก็ได้เนี่ยเนาะวิวก็จัดงามด้วย
มาตั้งนี้ได้กะ
ฮะ
ถ้าตัวยางมันจะโล่งหม้อดู
เออ
ตัดตัวอย่างก็หันก็รอลงทั่ว
เออมันมันวางเขายางนี่ไปได้ไปเดี๋ยวนี้
เนี่ยตัดต้นยางออกนะ
ตัวอย่างเลยดู
ทำบ้านด้านบนเนาะ ถ้าขึ้นยังไงอะ
เออเอาเอาคุณลงเลยพี่
ฮะ
แปลง
ทำสโลปลงเนาะ
ลงลงไปได้กะ
อ่ะนี่ฮะ
โลกถนนขึ้นเลย
ตัวบน
ยางนี่ปลูกกี่ปีละ
ประมาณ แปด
แปดปีละ ไป ไปดูสวนด้านล่างถนนกันนะฮะอีกรอบหนึ่ง เนี่ยจะติดกับบ้านที่บ้านของชุมชนเลยนะครับ
ติดบ้านผมเนี่ย
อืม โอ้ขึ้นไหนบ่ อย่างเงี้ยนะฮะ
จะรอดละ อันนี้มันจะไปหาฉันโน่นตรงนี้
ฮะมาเป็นยังอ่ะพอผมได้เออพอผมได้
เป็นอย่างละ
นี่ฮะ นี่คือส่วนของด้านล่างนะฮะ เมื่อกี้เราอยู่ข้างบนเนาะ ขายตามสภาพนะครับห้าแสนห้าหมื่นบาทนะฮะ สองไร่สองงานสิบเอ็ดตารางวานะฮะเออสองไร่สิบเอ็ดตารางวาครับ บ้านนี้ไม่ใช่นะครับ แนวตรงที่ฟืน อ่าที่เป็นกองฟืนนั่นก็ไม่ใช่นะฮะ แนวจะอยู่ระหว่างในต้นไม้ที่ฟืนที่ อ่าพิงต้นไม้อยู่เนี่ยฮะ ก็ฝากแปลงนี้ด้วยกันนะครับ ถูกๆนะฮะ ขายตาเสาขายเมาไปเลยนะครับ ห้าแสนห้าหมื่นบาทนะครับ ราคานี้โอนให้นะฮะ เอกสารไม่ได้ติดธนาคารนะฮะ ปลอดภาระนะครับ ขณะนี้ทำบ้านได้นะฮะ ทำร้านค้าทำอะไรได้หมดนะฮะ อยู่บ้านแม่ลักตำบลท่าข้าวเปลือกอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายนะครับ ติดถนนคอนกรีตมีไฟฟ้าน้ำประปานะฮะ ที่เป็นของชาวบ้านนะครับ สนใจทักมานะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สาม สี่ สาม แปด เจ็ด ห้า ห้า นะฮะ ศูนย์ แปด แปด สอง ห้า เก้า ศูนย์ สี่ เจ็ด เจ็ด เชียงรายขายที่ดินนะครับ ใครซื้อที่ เก็งกำไรไว้ก่อนก็ได้นะฮะ นี่คือส่วนของด้านหน้านะครับ ประมาณ สามสิบ เมตรนะครับ จากต้นไม้นี้นะฮะถึงต้นไผ่แล้วก็ต้นไผ่ที่สองนะครับ ตรงไปก็เป็นบ้านชุมชนหมดฮะไม่ปลอดเปลี่ยวนะฮะไฟฟ้าน้ำประปาครบครันนะครับ สนใจแปลงนี้ทักมานะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สาม สี่ สาม แปด เจ็ด ห้า ห้า นะครับ ศูนย์ แปด แปด สอง ห้า เก้า ศูนย์ สี่ เจ็ด เจ็ด เชียงรายขายที่ดินนะครับ ขอบคุณครับที่รับชมและติดตามนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีนะครับ
มองมองนี้ก็ไม่มีหนักยุ่งนะนี่ ไม่หรอก นี่
ไหน
เออเนาะ